ย
ไอ้1 2 3 4 วิ มาเฉยๆกูมาเฉยๆ เฮ้ย เข้าใกล้หน้าลงไป
แหมรองเท้าสีนี้เกลียดเลยนะ
เดินเลย
ไปวันนี้สีนี้เกลียดเลย สี่คนเลย
แม่งถูกกันห้าคนเนี่ยใส่กันห้าคนเลยตอนอีกคน แล้ว4,200หรือ1,050ก็ซื้อใส่ได้ไงซื้อไม่เหลือ เพราะรองเท้าดีไปดูไดกี้อะไดกี้มันก็คู่อย่างมากก็2,400หรือ1,200 1,300แล้วก็คู่2,000 3,000เงี้ยมันก็ลดเรียนไม่เยอะ
ผมกะจะเอาโปรอยู่
ต้องรอโปรยกแต่โปรไดกี้อะตอนนี้โปรสองคู่
ไอ
คู่หนึ่ง 30
ช็อปไอ้เนี่ยอะไรวะไอที่เข้าอ่ะไอ
เอ็นเอสอาร์เ
พูม่ามันมีตัวหนึ่งมันชื่อแอปเอาโปรอ่ะเออมันจะเอา
ต้องรอของใหม่ปีหน้าแหละพี่ว่าเพราะปีนี้มันของเหลือไม่เยอะ
อืม อ๋อนั่นคือราคาหน้าป้ายแล้วก็มันจะมีที่ซื้อแล้วลดอีกเหรอ
ลดอีก มันลดอีกเลยก็ลดช่วงโปรอีกด้วย
โหช่วงนี้
ก็นี่มันลด
ลุงงี้ลองถามพี่ดีกว่า
ก็ไอพลอ่ะอันนี้ที่ไปซื้อรอบนั้นให้อันมันสองคู่แล้วเพิ่ม40ใช่ไหมมันเลยได้จากไอปูแล้วนะ5,600เลยอันนี้5,300เหลือ 2,000แล้วก็มีคู่ไอพลจาเทาอ่ะ1,400อ่ะ
อืม อืม อื
5,600 เหลือ2,300ส่วนไอ้คู่เนี้ยมัน1,350มันไม่ลดเพิ่มร้อยพี่ก็เลยไม่เอารอบนี้มันก็ซื้ออัน
ม
พี่ก็ไม่เอาทีแล้วรอบเนี้ยไปเนี่ยปุ๊บมันลดเพิ่ม
อืม อืม
มันลดเพิ่มได้ไงแล้วก็คือถ้าสามคู่สองคู่แล้วเพิ่ม40ก็สามคู่ลด50 ก็เลยเอาไง
อืม
มันก็ลดอีก300ไง ตอนที่ได้1,350ส่วนไอพลอ่ะ ถ้ารุ่นไอพลจริงๆ5,300นะถ้าสมมติซื้อสีดำไม่อันอ่ะมันก็จะต้องอยู่ประมาณ2,000นิดๆพอได้50%อ่ะเหลือ1,680ถูกไป300อ่ะ300กว่าบาทอ่ะ
อืม อืม อืม
ไปไว้อันมันไม่มีไซส์ตอนนั้นมันมีไซส์แต่มันจะเอาเบอร์นี้ก็เลยเอาให้อันเนี่ยพี่ก็เลยไม่ได้ใส่
เออเหี้ย ไม่มันติด
บอย ไอ้บอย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 เอาเปล่าเปล่า นับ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 
นี่รู้สึกจะ6 ปีนะ ไม่ใช่
แล้วสามแต้มแม่ง เฮ้ยมันเล่นดีนะพอมันเข้าในปั๊บแม่งยัดออก พอมันเข้ามันยัดออกเสร็จปั๊บมันยัดเข้าในพอตัวประกบหายไปปั๊บแม่ง เออ มันเล่นสไตล์เดียวกันหมดเลยฟิลิปปินส์เล่นสไตล์อย่างนี้เลย
ที่บ้านมันก็
ใช่
มันก็ยิงมุมนะ
เออ
มัน ไอเดียเลย
แล้วตัวมุมมันชัดเจนนะยิงที่แบบ
มันสวย
โอ้ยโอ้ยเหี้ย เปล่าแล้วเปล่าแล้วเปล่าแล้ว
นี่เล่นมันไม่ร้อนมันหน้าไม่ดำผิวไม่ดำ แล้วเล่นนะมัน
อันนี้ใครตีเส้นฝั่งเนี้ย
ไม่ขอโทษกันหมดแล้วทำเอง
เออ
แค่ติดเฉย
ไม่หมายถึงว่าใครเป็นคนฝั่งเนี้ยใครคนตีฝั่ง
ๆก็ตีหมายถึงอะไร
หมายถึงว่าอ่ะผมว่ามันตีอะมันไม่ใช่คนเดียวแน่นอนอะ
ตี มัน ไม่มันก็ช่วยแล้วนั่นไงมันไม่ได้นี่เอาติดติดติดกะเอาเฉยๆไง
เออ เออ
ไอ้นี่คือมันติดไปชั่วคราวมันไม่ได้ทานี่
เออเพราะว่าเราเดี๋ยวก็ลอยทีมมันลอกง่ายด้วยใช่ไหมล่ะ
ไม่แต่ตรงนี้ไม่นี่อันนี้ไม่ลอกง่าย อันนี้เขาใช้เทป
หมายถึงว่าเวลาจะลอกอ่ะ
อ๋อลอกง่าย ลอกมันไม่ติดสีมันไม่ใช่ตัวเทปนี่ แล้วถ้าติดง่ายจบแล้วเขาไม่ทำสีก็ช่างมันก็เราก็เล่นได้แล้วอย่างน้อยก็เล่นได้เช้าเย็นใช่ไหมล่ะแต่ถ้าไม่มีเลยอ่ะมันก็เล่นไม่ได้
อืม อืม
มันก็ชูเดียวถ้าอย่างน้อยเนี่ยเออมีเส้นออกข้างเงี้ยมันก็ยังเล่นกันได้ไงออกข้างออกหลังเงี้ยเพราะว่าลูกมันหล่นตรงนั้นแหละมันจะได้ไม่ต้องเถียงกันออกไม่ออก
อืม อืม อืม
ตัวเราสามแต้มแต่ถามว่าถ้าไม่มีมันก็ยังไม่หนุกอ่ะใช่ไหมล่ะมันจะว่าได้เปลี่ยนหนึ่งแต้มกับสองแต้มเออสองกับสามไง
อืม มันจังหวะเป็นชีวิต
เพราะบางทีเจอสวนเจออะไรมันได้แบบเกมมันหลากหลายยิงแต้มเดียวแต้มเดียวมันก็ไม่หนุก ไปไหนดีไม่ตีไปแล้วทำ
เออตอนแรกเนี่ยไอ้ตอนแรกอัดไมค์กันยับเลยผมจะตายห่า
เขา ก็มันก็แต้มเดียวแต้มเดียวแล้วมัน
ไอ้ แล้วไอ้คนเนี่ย อีกคนเนี่ยมันนี่ไม่มามั้ง ขยันยิงก็โอ้โหพูดอย่างเดียวเลย
อย่างเงี้ยมันได้เล่นหลากหลายคนที่มันซีสามแต้มก็ได้เล่นสามแต้มได้แต่อย่างเราอะพี่ไม่ซีเรียสเพราะพี่อยู่แต้มเดียวอยู่แล้วก็ไม่ได้นะแต่คนสามแต้มมันก็ไม่หนุก
อืม อืม
แล้วถือว่าเกมบางทีจังหวะตามอยู่มันก็มีโอกาสพลิกได้เปลี่ยน
อืม แต่คนนั้นน่ะสามแต้มหรือหนึ่งแต้มอะ ลงไม่ลงมันก็ไอ้นี่นะขอแค่ยิงลงอย่างเดียวอะได้แอคใส่กล่อง แต่ว่าคนนั้นมันไม่ซีหรอก แต่ผมซีตรงที่ผมโดนด่าแหละ
แต่นี่ดีว่าที่เล่นที่เนี่ยมันไม่ร้อนแล้วมันหันหลังให้แดดแล้วเล่นได้ถึง9:30
อืม
10:00ไง
อืม
ถ้าไปที่บางใหญ่มันก็คือบางใหญ่9 โมงกว่านี้มันก็ร้อนนะแต่ว่ามันแล้วหน้าไหม้
เผา อืม
นี่หน้าไม่ไหม้นะขาว มันไม่เพลียด้วย เนี่ยมันร่มตลอด เพราะว่าเดี๋ยวพอแดดเปลี่ยนทิศนะมันก็เปลี่ยนแค่ไปซ้ายขวาเองหลังคาก็ยังได้ร่มอยู่อย่างน้อย9:30ก็สบายๆแต่ตอนเนี้ย เลยเล่นได้กันถึงเกือบ10 โมงที่เล่นกันอยู่10
อืม
โมง10 โมงก็เล่นได้ยาว
แล้วพี่มาประมาณกี่โมงอะ
ที่เปิดเล่นก็7 โมงกว่ากับ8 โมงอ่ะ7:45มาก็คือแบบว่า
ตอนแรกผมคิดว่ามามันจะไม่ทันแล้วก็เลยไอ้เหี้ยดูในกลุ่มเอ้า
โอ้ยมันเล่นแต่นี่ แต่มันเล่นกันได้ยาวถึงเกือบ10พอคนเยอะๆมันก็ต่อถึงเกือบ10 โมงนะ
เออ
เพราะว่ามันล่ม เพราะมันล่มมันเล่นได้ยาวแล้วมันหันหลังให้แดดมันจะมีช่วง9
อืม
โมงกว่าแล้วที่ว่ามันแดดหน่อยนึงแต่ว่าก็แป๊บเดียวแล้วจังหวะคนนั่งพักอ่ะมันไม่เพลียมันนั่งใกล้ๆอากาศเย็นๆสบายๆเลยไม่ต้องพกอะไรนั่งอยู่นี้เลยไง
อืม มอตอไป7 PU จู
โทษนะคะที่นี่เขามีที่ฝึกลูกบอลไหมคะ
ไม่มีครับไม่ได้
ไม่มี ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
หลัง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  ได้พี่บอย สวยครับเฮ้ย ติดไปเลย ยากยาก
ก็อยากทำพี่บอยวะ
ขอโทษขอโทษขอโทษเล่นไปหน่อยขอโทษขอโทษ สองแล้วสองแล้วขอโทษ เอา ของย้ายย้ายย้ายไม่ต้องมีบาวเลย ได้ได้ ต้องรับ เอา สายกระตุ้นบอยทำงานแล้วอ่ะ
เฮ้ย
นิ่งเลยเป็นไง
ไปปั้นด้วยไอ้เหี้ย
ต้องยืนแล้วนิ่ง
ไอ้เหี้ยฮะพอแม่สิบ ชู10 ลูกลงลูกนี้ปั้นหน้ายิบหายดูลงแทนเลย